Oh my god!
วันนี้เรามาที่วัดบางนมโคฮะอยู่ที่อยุธยานะฮะอยู่ริมแม่น้ำน้อยเลยวัดนี้จะถือว่าเป็นวัดเก่าแก่โบราณหลายร้อยปีแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยมั้งฮะประวัติคร่าวๆเนี่ยก็เหมือนพม่าเคยมาตั้งไข่ไว้ใกล้นี่นะฮะแล้วก็มาฆ่าวัวนมของชาวบ้านแถวไฟชาวบ้านกลัวมากเลยฮะมาถึงที่นี่แล้วฮะนี่ที่นี่ก็ขึ้นชื่อกับหลวงพ่อปานนะฮะหลายคนน่าจะรู้จักดีมาถึงแล้วเราก็เข้ามาไหว้ที่วิหารหลวงพ่อปานก่อนนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะหลวงพ่อปานก็หลายคนก็นับถือบูชาท่านมากๆนะฮะก็นิยมมาไหว้ขอพรกันเต็มไปหมดเลยฮะ ไปยังโซนต่อไปฮะวันนี้ที่เราจะมาก็คือที่อุโบสถด้านหลังวิหารหลวงพ่อปานนี่ฮะนี่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันฮะ นี่คือด้านในอุโบสถนะฮะก็สวยงามมากๆผนังเนี่ยก็จะมีที่เป็นภาพวาดทั้งเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะฮะแล้วก็รวมถึงมีภาพวาดของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยฮะที่เคยมา เยี่ยมเยียนที่วัดแห่งนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นภาพของหลวงพ่อปานนะฮะ และไฮไลท์สำคัญที่เรามาวันนี้ฮะนี่เลยที่หลายๆคนช่วงนี้นิยมกันมากเลยก็คือการมาลอดใต้อุโบสถแห่งนี้ฮะ ที่นี่ก็จะมีช่องทางลงให้เราลงแบบนี้เราลงมาปุ๊บเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ฮะก็จะอยู่ใต้ฐานอุโบสถนะฮะโดยที่เขาก็จะมีตัวสนับเข่าแบบนี้ฮะให้ยืมใส่ได้เลยสำหรับคนที่จะมาลอดใต้อุโบสถแห่งนี้นะฮะนี่จะลอดกันคนละกี่รอบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวันเกิดของเรานะฮะซึ่งเขาก็จะมีป้ายติดให้เราดูแบบนี้เลยฮะก็นับกันไปว่าเกิดวันไหนก็ลอดจำนวนรอบตามนั้นนะฮะ นี่ฮะแต่เราจะเข้าไปลอดกันนะฮะช่องต้องบอกว่าเล็กดีนะ ก็ลำบากนิดนึงแต่ว่า ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลฮะเขาก็เชื่อกันว่าถ้าใครได้มาลอดใต้อุโบสถแห่งนี้นะฮะก็จะเป็นการเสริมสิริมงคลขจัด ความชั่วร้ายความอ่าไล่สิ่งไม่ดีออกไปนะฮะ ตัวเรานะฮะแล้วก็รวมถึง มาขอพรขอโชคขอลาภกันด้วยนะฮะว่ากันว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะฮะนี่เราก็รอละฮะจะบอกว่ารอบนึงนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ ก็ใครเกิดวันไหนก็นับจำนวนรอบกันไปฮะ นี่ฮะแล้วเราก็ขึ้นมาทางนี้ฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่มูสำหรับสายมูทั้งหลายนะฮะที่แนะนำเลยนะจังหวัดอยุธยาฮะกับที่นี่ฮะวัดบางนมโค